ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงที่ดาวอังคารย้ายราศี ตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมในช่วงดังกล่าวจะ เป็นเช่นไรนะคะ ก็ลองเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ดวงชะตาเนี่ยให้ระวังคดีความนะ การถูกโกง ถูกหลอก ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือการถูกนินทาว่าร้าย รวมไปถึงในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะทำคุณคนไม่ขึ้น หรือว่า คุณงามความดีบางอย่างจะอับแสงนะคะ หรือทำอะไรมันเหมือนไฟตกน้ำ นะคะ ก็คือต้องเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังหรือว่าเป็นคนที่ปิดทองหลังพระ ต่อมาดวงชะตาในช่วงนี้ก็ จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้น หรือว่าคุณจะมีเพื่อนฝูงมากมายนะคะ หรือจะเข้าสังคมบ่อย หรือจะรายล้อมไปด้วยเพื่อนฝูง มีเครือข่ายมี connection นะคะ แต่ต้องระวังนะ จะมีเพื่อนหรือมิตรสหายบางคนเนี่ยหลอกลวงต้มตุ๋นคุณได้นะคะ ก็อย่าเชื่อหรือไว้ใจใครให้มากนะคะ ต่อมาในเรื่องเงินเนี่ย ก็ชะตาเนี่ย ครุ่นคิดหรือคิดในเรื่องของ วิธีการสร้างเงิน วิธีการหาเงิน หรือมีความคิดมุ่งหวังในเรื่องของเงินทอง นะคะ เป็นดวงที่ พยายามคิดในเรื่องของการสร้างอาชีพ คิดในเรื่องของการหารายได้เข้ามา ให้กับเจ้าชะตา ก็ชะตาเนี่ยจะไม่ขาดเงินหรือว่ามีที่พึ่งทางการเงิน มีคนให้การช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเกิดขึ้นได้ หรือมีลาภผลบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินเข้ามา แล้วก็ท่านใดที่มีลูกมีหลาน ลูกหลานจะนำความเจริญมาให้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม มีโชคจากบุตรบริวาร หรือท่านใดที่มีลูกน้องก็มีโอกาสได้ลูกน้องบริวารใหม่เกิดขึ้น ลูกน้องบริวารเป็นที่พึ่งพาให้กับเจ้าชะตาได้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของความรักเนี่ย คนมีคู่ ช่วงนี้ก็จะมีปัญหา มีความขัดแย้ง หรือว่ามี ปากเสียงกันบ่อยขึ้นนะคะ หรือจะแปลว่าไม่มี จะไม่มีความสุขในชีวิตรักชีวิตคู่ในช่วงดังกล่าว แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ย กับคู่จะมีเหตุให้อยู่ไกลกัน หรือถ้าอยู่ใกล้กันก็จะมีเหตุให้ต้องทะเลาะ กัน มีปากเสียงกัน หรือจะแปลว่าคนรักจะเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน หรือมีเรื่องเสียเงินเพราะคู่ของคนรักนะคะ ความรักในช่วงดังกล่าวถ้ามีคู่ ก็ยังไม่ค่อยดีนักนะคะ เป็นช่วงที่จะมีความอึดอัดคับใจในความรัก มีรักก่อทุกข์ หรือมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจในความรักเกิดขึ้นได้ แล้วก็สำหรับคนที่โสดเนี่ย ก็จะแปลว่า เป็นช่วงที่ถ้าคนโสดเนี่ยคุณจะมีโอกาสมีคนเป็นม่าย คนที่ผ่านการแต่งงานหย่าร้างเลิกราเนี่ยเข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณ อยู่ที่ว่าคุณจะยุ่งไม่ยุ่ง นะคะ หรือเป็นคนที่มีหรือจะแปลว่ามีชาวต่างชาติต่างภาษาต่าง ต่างสัญชาตินะคะ ได้ได้เข้ามามีโอกาสเจอรักออนไลน์รักโซเชียล รักทางไกลอย่างนี้ก็ได้ แต่ต้องบอกว่าความรักคนโสดเนี่ย ใดๆก็ตามเนี่ยมันจะมีเรื่องให้ทุกข์ใจด้วยเช่นกัน เพราะว่ามันจะมีรักก่อทุกข์ มีเรื่องให้คิดมากเกิดขึ้น หรือไม่สมหวังในความรัก เกิดขึ้นได้นะคะ ต่อมาเรื่องงานก็ต้องบอกว่าเรื่องงานเนี่ย ชะตาเนี่ยจะมีลาภผลเกี่ยวกับงานเข้ามา มีการขยับขยายงาน งาน งานมีโอกาสได้บุกเบิกและริเริ่มอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงานนะคะ ได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆ หรือว่ามี งานคู่ขนาน มีงานทำเพิ่ม เกิดขึ้นได้ หรือจะมีเหตุให้มีความรู้ความสามารถในการทำงานมากขึ้น มีการพัฒนาศักยภาพของตนในการทำงานด้วยเช่นกัน ชาวช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีพลังในการทำงานสูง หรือว่ามีความกระตือรือร้นในการทำงาน และทำกิจกรรมอื่นๆ มีความทะเยอทะยานในการที่จะทำสิ่งใหม่ๆให้กับดวงชะตาด้วย ดวงชะตายังบอกว่า คุณจะมีความแนวความคิดที่ แปลกไปจากผู้อื่น หรือมีหัวคิดในการพัฒนาตน คุณจะมีความเด็ดเดี่ยวมากขึ้นในการที่จะเผชิญกับปัญหาหรือไม่เกรงกลัวปัญหาด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้นะสุขภาพต่างๆก็ให้รักษาสุขภาพให้ออกกำลังกายบ่อยๆ หาเวลาว่างออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงเนี่ยยังโชว์มาอีกว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์ในความรักต่างๆนะ ก็อาจจะมีความตึงเครียดนะคะ หรือมีความขัดแย้ง กับคู่ครองคนรัก หรือถ้าคนโสดก็จะมีความขัดแย้ง กับคนที่ดูดูใจกันอยู่ นะคะ ก็ต้องสื่อสารให้กันให้เข้าใจหรือว่า ประคับประคองกันไปนะคะ อันนี้ก็คือดูแค่มุมดาวดวงเดียวเท่านั้น นะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยดวงชะตาเนี่ยในช่วงดังกล่าวคุณจะรู้จักวิธีพัฒนาเขาเรียกรู้จักพัฒนาวิธีในการหาเงินมากขึ้นนะคะ หรือคุณจะมีโชคทางการเงิน หรือเกิดการลงทุน ในกิจการบางอย่าง เกิดขึ้นได้ เป็นช่วงที่จะแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง หรือมีการวางแผนในการใช้เงินใช้ทอง หรือวางแผน หรือมีการวางแผนในการทำงานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน คุณจะมีความรู้ความสามารถในการทำงานสร้างงาน แล้วก็มีความรู้ความสามารถในการหาเงินหาทอง เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงชะตาเนี่ยในเรื่องของหลักทรัพย์เนี่ยในช่วงดังกล่าวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีลาภผล หรือมีโชคเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เช่นในบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงานหรือยวดยานพาหนะ หรือมีโอกาสได้ที่อยู่อาศัยใหม่ด้วยนะคะ หรือท่านใดที่ ทำในเรื่องของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ การจัดสรรที่ดินขาย ทำบ้านเช่า สร้างบ้านขายต่างๆ ก็มีโอกาสมีผลกำไรตรงนี้นะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากดูแลผิวหน้านะคะ ก็แนะนำจะเป็นครีมมูนาโลมนะคะ เป็นครีมที่มีสารสกัดจากสมุนไพรไทยมากกว่า เจ็ด ชนิดนะคะ สมุนไพรไทยตัวที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นว่านนางคำ ก็จะเสริมความเชื่อในเรื่องของดึงดูดโชคลาภนะคะ ดึงดูด ความอุดมสมบูรณ์ ว่านนางคำสองก็จะเป็นว่านทองพันช่าง นะคะ แล้วก็มีว่านสาวหลง มีไพร มีว่านหางจระเข้ ซึ่งว่านทั้งห้าชนิดตัวนี้นะคะ ในด้านความเชื่อเนี่ย จะป้องกันภัยพยันอันตราย หรือป้องกันสิ่งที่ไม่ดีได้นะ ในเรื่องของสรรพคุณว่าน แล้วก็ดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดความเมตตามหานิยม นะคะ ว่านสาวหลงก็จะทำให้ผู้คนรักใคร่หลงไหลนะคะ ส่วนสรรพคุณในเรื่องของการบำรุงผิวหน้าเนี่ย ก็สำหรับท่านใดที่เป็นฝ้าเป็นกระ ผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ หรือผิวไม่แข็งแรงเนี่ยสามารถนำตัวนี้ไปใช้ได้ เพราะว่าว่านต่างๆเนี่ยจะมีสรรพคุณในเรื่องของการแก้รักษาฝ้ากระทำให้หน้าดูกระจ่างใส ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ เพราะประกอบไปด้วยวิตามินหลากหลาย ชนิดด้วยเช่นกัน รวมไปถึงยังมี อะโวคาโด มี shea butter แล้วก็มีกุหลาบมอสตาด้วยนะคะ ในการบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้น ทำให้ผิวของคุณแข็งแรง หรือว่าจะผลัดเซลล์ผิวเก่า ออกไป แล้วก็กระตุ้นสร้างคอลลาเจน สร้าง เซลล์ผิวใหม่นะคะ ให้แข็งแรง ทนต่อแดด ท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าแบบ หยาบกร้าน แนะนำตัวนี้ได้ หรือปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำใช้ได้ เพราะว่าจะรู้สึกเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย ว่ามันเนียนนุ่มมันชุ่มชื้นมากขึ้น หน้าดูอิ่มน้ำ มากขึ้น ก็ถ้าสนใจก็ทักแชทส่วนตัวมาได้ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากเช็คดวงชะตา ก็สามารถที่จะ เข้ามาสอบถามในเรื่องของดวงชะตากันได้ด้วยเช่นกันนะคะ หน้าช่อง TikTok ได้เลย ก็โดยภาพรวมก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ